สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะขอนำเสนอเมนูอาหารเช้านะครับผมจากแผ่นข้าวแคบนี่นะครับผมเชื่อกันครับเพื่อนๆว่าแผ่นข้าวแคบของว่างของคนเมืองเนี่ยนะครับสามารถที่จะรังสรรค์เป็นอาหารได้หลากหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นแหมวันหนึ่งนะครับที่เราเอาแผ่นข้าวแคบมาทำเมนูเป็นอาหารเช้านะครับรับรองว่าได้ประโยชน์มากมายเลยนะครับกับแผ่น ข้าวแคบนี้นะครับเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับมาแล้วนะครับนี่ก็คือแผ่นข้าวแคบที่ยังไม่ได้จุบน้ำเตื้อนะครับเดี๋ยวเราจะทำเมนูอาหารเช้ากันนะครับผมแล้วเราก็จะเอามาจีในกระทะนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาแผ่นนี้ไปจุบน้ำให้มันนุ่มนิ่มก่อนนะครับ
1 minute later.
เสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะครับเอาแผ่นวางไว้ที่นี่ก่อนเลยนะครับผมแล้วจากนั้นเราก็ตามแก๊สนะครับเข้าไปนะครับใช้ไฟเบาๆเบาๆนะครับเพื่อนๆ นี่ใช้ไฟเบาๆนะครับระหว่างที่เรารอมันฮ้อนนะครับกระทะมันฮ้อนนะครับกระทะเทฟลอนกับไอเนี่ยนะฮะเตาอินฟราเรดเนี่ยนะครับเราก็เตรียมเลยนะครับผม ไข่ไก่นะครับเราตีไข่ไก่ลงในถ้วยนี่นะครับ นี่ตีไปเลยนะครับไข่ไก่ โชะ นะครับ กลนไปเลยนะครับตีให้หมอกแหลวๆนะครับไม่ต้องแหลวนักนะครับตีให้หมอกแหลวๆอย่างอี้ปอนะครับแล้วเราก็ค่อยๆบรรจงเทไข่ไปลง ตรงนี้นะครับลงแผ่นนะครับ ลงแผ่นข้าวแคบนะครับนี่ เนี่ย ตอนนี้เราใช้ไฟเบาๆสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวแผ่นเรามันจะสุกเกินไปนะครับ เราก็ค่อยๆอันเอาส้อมเนี่ยนะครับเกลี่ยมันเข้าไปนะครับนี่ แบบนี้แบบนี้ว้าวว้าวกับเพื่อนต้องว้าวอ่ะเมนูห้องไอ้โจ๊กต้องว้าวแน่นอนเลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รอมันสุกก่อนนะครับรอมันสุกสักหน่อยสักก่อนนะครับจำเป็นต้องได้เร่งแก๊สสักหน่อยละเอาละนะครับแก๊สก็แห้งพอสมควรแล้วนะครับ นี่ รอแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็เริ่มสุกแล้วนะครับเราใส่อย่างนะครับใส่ปูอัดนะครับผมใส่ปูอัดเข้าไปนี่ใส่ให้มันน่ารักเลยนะครับผมเพื่อนๆใส่ไปนะครับเพิ่มโปรตีนนะครับจากเนื้อปลานะครับที่แซงว่าเป็นปูอัดเข้าไปนะครับ นี่ ว้าวน่ากินขึ้นมาแล้วนะครับสีเหลืองสีส้มมันคืออะไรนะฮะ ใส่ โปรตีนจาก ปลาแล้วนะครับก็ใส่ไส้กรอกที่เราซอยเป็นชิ้นๆไว้นะครับเนี่ย โอ้ย นี่กลิ่นเริ่มมาแล้วนะครับกลิ่นเริ่มมาแล้วนะครับผม ดูเผินๆนะครับคือพิซซ่านะครับเวียดนามนะครับแต่อันนี้เป็นแผ่นข้าวแคบเนาะนะครับเราก็ขอว่าพิซซ่าคนเมืองนะครับ เมื่อมี ทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอามือเต็กๆกำๆหน่อยนะครับ ใส่ผักนะครับ อันนี้จะก็เป็น อาหารเช้าที่เหมาะกับน้องๆหนูๆนะครับ ก่อนไปโรงเรียนนะครับ ก่อนจะไปเรียนพิเศษนะครับ บอกคือพ่อแม่ทำแบบนี้นะครับ เอาไว้ กินกันก่อนไปโรงเรียน คือ work มาก อร่อยมาก แล้วก็ใส่นะครับ นี่ มายองเนสนะครับผมเพื่อนๆ มายองเนสเข้าไปแต่ต้องใส่นักนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับถ้าใส่นักแล้วเวลาเราพับแผ่นแป้งอ่ะ มันจะ กระออกมานะครับ พอเราใส่มายองเนสแล้วเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศครับ เฮ้ยไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซอสพริกปิ๊บปิ๊บปิ๊บนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับผม นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะฮะ นี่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  โอ้โห นี่ฮะ สีสันก็จะเริ่มจืดจางนะฮะผม แล้วก็ใส่นี่ครับ ใบออริกาโน่นะครับ โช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 แบบนี้ แบบนี้ โอ้โห กลิ่นมาเลยครับผม จากนั้นนะครับเพื่อนๆ มันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็พับนะครับ มันก็นอนพับ พับพับพับไม่รู้เรื่องเลย นี่เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งด้านนะครับนี่เดี๋ยวก็กลับอีกหนึ่งด้านนะครับ หนึ่งสอง อุ้ยหลุดหลุดหลุด มาหลุดหลุดหลุดอ้าวขอจัดแต่งความสวยงามก่อนนะครับ มันล้นออกมาละ โอเคนะครับผมปิดแก๊สนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับพิซซ่าของคนเมืองนะครับทำจาก ข้าวแคบนะครับผมนี่นะครับทำง่ายนะครับ แต่รสชาติบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่แอนไปรีวิวนะครับ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรพ่องเนาะว้า เดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะครับเพื่อนๆวิว
อุ้ยร้อนร้อนร้อนขึ้นมาตึงหมดเลยนะคะฮ้อนกำมาได้ เหนียวหนึบกับ <coughs> ข้าวแคบแล้วก็ มีไข่มีโปรตีนอย่างครบถ้วนเลย อร่อยเพื่อนๆคนไหน บ่ฮู้จะกินอะไรหยังเป็นอาหารเช้าหรือว่าทำให้เด็กๆกินเนี่ยนะคะลองไปทำดูนะคะดูในคลิปของไอ้โจ๊กได้เลยนะคะ พิซซ่าคนเมืองแค่มี ไข่แล้วก็วัตถุดิบที่เป็น ไส้กรอกหรือว่าปูอัดก็ใส่เข้าไปเลยราดมายองเนสหรือว่าซอสพริกซอสมะเขือเทศตัว อร่อยมากเลยนะคะง่ายๆเลย ตามคลิปที่ไอ้โจ๊กลงไปเลยใครว่ารู้ว่าทำจะได้ลองดูได้เลยนะคะนี่ พิซซ่าคนเมือง อร่อย แซ่บ